สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เบนซ์ ซีดีวัวชนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับบรรยากาศการเปรียบวัวสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยครับ สำหรับการเปรียบวัวในวันนี้นะครับ ทางสนามจะทำการแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันครับ สำหรับคู่เอกทางสนามนะครับได้ทำการเปรียบไว้แล้วเจ็ดคู่นะครับ คู่ที่หนึ่ง แมงมุมดำกับลูกฟ้าใสสิบสามล้านนะครับแล้วก็คู่ที่สองลูกสิงห์ทุ่งแสงเดือนกับไอ้ใบ เพชรชุมแสงห้าล้าน แล้วก็คู่ที่สามนะครับร้อยเล่ทุ่งแสงเดือนแล้วก็กับหม่อมเหยินเพชรพยาวัน หนึ่งล้านสองแสน แล้วก็ อีกสี่คู่เป็นวัวรอบรุ่นสี่ร้อยยี่สิบกิโลนะครับ ทีมงานค่ายโคเพชรผาพึ่งนะครับ บ้านเก่าแมงมุมดำครับ
มาเงี้ยวิทย์สู้แน่ละ
ฝ่ายแดงครับเดินเข้ามาเพชรผาพึ่งนะครับฝ่ายน้ำเงินนี้ ทุ่งแสงเดือนนะครับ
กินของผมได้เลย ถ้าวันชนแล้วมันคืนของผมไม่ต้องไปเลย เอาตังค์ไปเลย
ยังไม่ลงครับยังไม่ลง ผาพึ่ง เพชรผาพึ่งไฟแดงครับ ไม่ชอบครับไม่ชอบ เดี๋ยวเราดูคู่ต่อไปครับ ครับ ติด ติดคู่แรกนะครับตัวนี้ ค่ายโคเพชรตุนเก้าเก้านะครับพี่เก่งหนองไม้กองนะครับชิงรางวัลกันที่ข้างละหนึ่งแสนนะครับติดกับภูทับเบิกเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูภูทับเบิกครับ ตัวนี้ครับภูทับเบิกเพชรบูรณ์ ชิงรางวัลกันที่ข้างละหนึ่งแสนครับ
ชนสองแสนเลย
ก็ ก็เป็นบรรยากาศการทำสัญญาครับ ระหว่างสุโขทัยกับภูทับเบิกเพชรบูรณ์ นี่ครับพี่เก่งหนองไม้กองเสื้อแดงเซ็นสัญญาอยู่ครับ อันนี้ก็ทีมงานภูทับเบิกเพชรบูรณ์ วัววันนี้ก็มาร้อยกว่าตัวนะครับ
อะไรล่ะ อะไรล่ะ ก็เอาเนี่ยเสียเบ้งก็ว่าผมสองสองข้อผมจะเอาข้อนึง ผมชนน้อยๆผมไม่ชนเยอะ
ลองทำดูดิ
มันเป็นวัวใหม่จริงๆไปสืบได้เลย
เดี๋ยวลุงมาทำมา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 
มันใหม่จริงๆอ่ะตัวเนี้ย
กว้างกว่าสองโค้
ตัวนี้ค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับตัวนี้
ไอ้ไอ้ตุ้งมาเลยมา
ภูทับเบิกเพชรบูรณ์นะครับ
เนี่ยดาว
พูดถึงแล้วถ้าผมไม่ต่อเขาผมไม่เอามาเคียงหรอก
เนี่ยเอาดาวนาบัตเตอร์นะ
เอาไปแล้ว
อย่าชนไว้ลงนี่ อย่าไว้ลงนี่ อย่าทำอย่าทำนุ้ยไว้ลง เออ แน่นอนอยู่แล้วเอาไว้ลอง ใช่ไหม ชนชนนัก นักสามแสนไหมสามแสน ไปเถอะ เออสามแสนพอไหม
เอาแค่สองแสนพอแล้ว ถ้าเกินสองแสนก็เอาไว้ก่อน
ได้ได้สัญญามาช่วยบนไหม
ติดอีกหนึ่งคู่ครับชิงรางวัลกันที่ข้างละสองแสนนะครับ ตัวนี้เสียบิ๊กค่ายโคทุ่งแสงเดือนตัวนี้ สอรุ่งเรืองภูทับเบิกเพชรบูรณ์เสียรุ่งครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละสองแสนครับ ตัวนี้เป็นวัวภูทับเบิกนะครับที่ว่าสมัครวัวรอบรุ่นสามร้อยแปดสิบกิโลไฟที่ผ่านมาครับ น้ำหนักเกินไม่สามารถ
หกจุดสอง
ทำการแข่งขันได้นะครับเลยมา เป็นรอบปกติกับทุ่งแสงเดือนครับตัวนี้ครับค่ายโคทุ่งแสงเดือน เสียบิ๊กนะครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละสองแสนนะครับสองแสน ค่ายโคทุ่งแสงเดือนครับ เอาเชือกออกหน่อย ค่ายโคสอลุงเรืองภูทับเบิกเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้วัวเยอะนะครับร้อยกว่าตัวครับ ค่ายโคเพชรผาพึ่ง วังเจ้ามาหกนะครับทีมงานเสียแชมป์แม่สอด มาสี่นะครับแล้วก็พี่น้องบนดอยพบพระมาอีกนะครับแล้วก็จังหวัดแพร่นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่นำมาเปรียบในในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานภูทับเบิกเพชรบูรณ์ด้วยนะครับวันนี้มาหลายตัวนะครับภูทับเบิกเพชรบูรณ์นะครับ ติดอีกหนึ่งคู่ครับ ตัวนี้ค่ายโคเพชรผาพึ่งฝ่ายน้ำเงิน ชิงรางวัลกันที่ข้างละห้าหมื่น ติดกับพี่แผนครับค่ายโคโกอินเตอร์ นะครับฝ่ายแดงเดี๋ยวเราไปดูฝ่ายแดงครับ
ดูดูคนเลี้ยงเนี่ยนะแล้วคนเนี่ยดูดิ
ค่ายโคเพชรผาพึ่ง วังเจ้าจังหวัดตาก สีดำ ตัวนี้ครับ ค่ายโคกูอินเตอร์ ติดกับเพชรผาพึ่งนะครับชิงรางวัลที่ ข้างละห้าหมื่นครับ
เจ้าของพายพยัคฆ์ครับ มาที่ซองเปรียบวัวเลยครับ เจ้าของพายพยัคฆ์
อันนี้ก็ดูกันอยู่ระหว่าง สอนเพชร ค่ายโคเพชรชุมแสงกับ ค่ายโคนายกชายนะครับ เท่าไหร่นะสองล้านเหรอ ตอนนี้ข้างละสองล้านนะครับตกลงกันที่ข้างละสองล้าน เดือนมีนาคมครับเดือนมีนาคม เบิร์ดทำสัญญาคู่เอกในซองหน่อย เบิร์ดทำสัญญาหน่อยเบิร์ด
ก็ทับถุงไว้ตอนนี้
ในซองในซองสอนเพชร ฝ่ายน้ำเงิน สอนเพชรค่ายโคเพชรชุมแสงนะครับ ฝ่ายแดงค่ายโคนายกชายนะครับ
วัดวัดไอ้แคม ให้คนมาวัดดี ไม่ทันไม่ทัน หนึ่งหนึ่งไม่ทันเลยเขาหน่อยเนาะ แต่ไม่ต้องไม่ต้อง เบนมาวัดดิเขาหน่อยดิ ไปไหน
ครับก็จะเป็นคู่เอกในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับระหว่างสุโขทัยกับสงขลานะครับ ฝ่ายน้ำเงินสอนเพชรนะครับฝ่ายแดง นายกชายสงขลาครับ ตัวนี้นะครับติดอีกหนึ่งคู่ชิงรางวัลที่ข้างละ สามหมื่น นะครับ ตัวนี้บ้านสวนสุโขทัยนะครับบ้านสวน ติดกับตัวนี้ครับเมืองเก่า สุโขทัยเช่นกัน ชิงรางวัลกันที่ข้างละสามหมื่นครับ ตัดกลับมาคู่เอกในรอบเดือนมีนาครับ ระหว่างสอนเพชร ค่ายโคเพชรชุมแสงนะครับกับ ค่ายโคนายกชายสงขลาครับ ก็เป็นบรรยากาศการวัดเขานะครับ ลังศาสตร์หมอลำซิ่งค่ายโคเพชรชุมแสงครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละสองล้าน โอเค ตัวนี้ครับค่ายโคนายกชายสงขลาครับ ติดกับหมอลำซิ่งเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวนะ ติดอีกหนึ่งคู่ครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละเก้าหมื่น ตัวนี้ค่ายโคทุ่งแสงเดือนครับ ส่วนตัวนี้ นาขุนไกรสุโขทัย เก้าหมื่นนะครับติดกันที่เก้าหมื่น ค่ายโคทุ่งแสงเดือนครับ ค่ายโค ดี ซี เอฟ Farm นะครับลองรถนะครับติดกับของเซบิกทุ่งแสงเดือน
ไปส่งสักหมื่นหน่อยได้ไหม เออไม่ต้องไปอย่างนั้นนะ ไม่ต้องไป
ติดอีกหนึ่งคู่ครับ แตงโมนะครับแตงโมค่ายโคทะเลหลวงกับ บัว บ้านดอนจันทร์ ศรีสำโรงสุโขทัยนะครับ ค่ายโคขุนศึกทะเลหลวงกับค่ายโคทะเลหลวงนะครับ ชิงรางวัลกันที่หนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนข้างละหนึ่งแสน ค่ายโคขุนศึกทะเลหลวงครับ เสียยูดอนจันทร์ แตงโมค่ายโคทะเลหลวง
กี่วิวนะ แสนวิว วิวที่เขาที่เขานั่นนะอันปั๊ม
ติดอีกหนึ่งคู่ครับข้างละห้าหมื่นครับ ค่ายโชค เอ็น เค นครฟาร์มบันดาดลันหอยสุโขทัย ชิงรางวัลกันที่ข้างละห้าหมื่นครับ ติดกับตัวนี้ครับ หนองสโหน ค่ายหนองสโหนครับขวัญใจหนองสโหนครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละห้าหมื่นนะครับ
แม่ ผู้ใหญ่เพียง อ๋อแพ้ไอ้สองคน
เอาละครับมาจากแดนไกล
ติดอีกหนึ่งคู่ครับของน้องโต้งค่ายโคโรงเรียนมัธยมภาคเหนือนะครับกับ นาขุนไกรนะครับวัวนาขุนไกรสุโขทัยทั้งคู่นะครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละหนึ่งแสนนะครับ ตัวนี้ ของด่านบ้านสวนสุโขทัยครับ ตัวนี้ นาขุนไกรนะครับ ศรีสำโรงสุโขทัยนะครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสน ค่ายโคโรงเรียนมัธยมภาคเหนือน้องโต้งครับตัวนี้ ค่ายโคขวัญใจคุณนายสั่งลุยนะครับศรีสำโรงสุโขทัย ค่ายโคกิติคุณครับ เมื่อไรจะแจ้งครับ ค่ายโคกิติคุณครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสน บ้านสวนสุโขทัย ตัวนี้ครับวังมีดศรีสำโรงสุโขทัย ชิงรางวัลกันที่ข้างละหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสน ติดอีกหนึ่งคู่ครับ วัวศรีสำโรงสุโขทัยนะครับ ค่ายโคเพชรดอนโกนะครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละสามหมื่น ติดกับตัวนี้ครับค่ายโคสามพี่น้อง วังน้ำขาว บ้านด่านลันหอยสุโขทัย
เออพี่เป็นขายเยอะนะขายมันจะไหม
ตัวน้ำเงินชื่ออะไรกินกันเท่าไหร่เนี่ย
ห้าพัน สูงตัวห้าพัน
ไอ้สู้สู้กินกันเท่าไหร่ฝั่งนู้นนะ
ห้าพัน
ห้าพันนะ ทุกคนดีไหม
YouTube ครับ YouTube พูดหน่อย YouTube
พูดอะไรดีอะโสด
ติดอีกหนึ่งคู่ครับข้างละหนึ่งแสนครับค่ายโคเก้าล้านโฆษณาเสียทอมนะครับ
ขายของเลย
ยิ้มหน่อยครับ ฝาก เอฟ ซี หน่อย
ครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยเชียร์ช่วยติดตามชมด้วยกันครับผม
ครับครับค่ายโคเสียทอมเก้าล้านโฆษณาครับ เดี๋ยวเราไปดู คู่นะครับอีกอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับ ติดกับเสียทอมครับค่ายโคเพชรสอนตะโกนะครับเสียหลวยบ้านสวนสุโขทัยครับชิงรางวัลกันที่ข้างละหนึ่งแสนนะครับ เขาก็เป็นบรรยากาศการเปรียบวัวสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับประจำวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ยิ่งใกล้เย็นยิ่งคึกคักครับสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัย
มันจุงมาคนเดียวไง
พี่น้องภูทับเบิกเพชรบูรณ์ครับ ตอนนี้ก็ดูกันอยู่นะครับ ตัวนี้ ภูทับเบิกเพชรบูรณ์ ตัวนี้นายกชายสงขลา
ต้องวัดวัดต่อให้มันมัน ทำเขาให้ดูได้ไหมทำเขาให้ดูเลย
อ่าเดี๋ยวตกลงกันเรื่องเขาก่อนนะครับ
เขาไปข้างหลังมา
ภูทับเบิก เอ้ยตัวนี้นายกชายสงขลา ตัวนี้ภูทับเบิกเพชรบูรณ์ครับ
กว้างเลย ผักเข้ามาเลย ผักเข้ามาเลยนะ
วัดของเราเป็นปี
ตัวกู้ห้องตัวห้อง
มันยาวเป็นข้อเลยนะ มันยาวเป็นข้อเลยลองวัดเขาเดิมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพอเห็น
เดินเดินเจ้าเขาเดินเจ้าฮือ
ทางภูทับเบิกชวน ทำเขาเดิมนะครับ ไม่แต่งเขานะครับ ใช้เขาเดิม
ถ้าเขาเดิมก็คือเขาเดิมเขาเดิมเนี่ยของผมสั้นกว่าของพี่อยู่แล้ว
มันสั้นกว่าเยอะเลย
แต่ว่าของผมได้แคบไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอข้ามไปถ่ายคู่ห้าหมื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาครับ ครับตัวนี้ครับชิงกันที่ห้าหมื่นครับของพี่มิ้งครับพี่มิ้งมิงใต้ ติดกับตัวนี้ครับเสียหนุยเต้นรถ สุโขทัย ชิงรางวัลกันที่ข้างละห้าหมื่นนะครับห้าหมื่น
สู้ไม่สู้กินกันแค่มือเดียวพอ
ยังไม่ลงนะครับ ภูทับเบิกไม่ชอบต่อเขานะครับ
เขายาวแล้วยังต่อต่อเขาอีก
ตัวนี้ ค่ายโคโกอินเตอร์ตัวนี้ค่ายโคเพชรผาพึ่งนะครับ พี่พี่แผนกับ พี่แผนกับเพชรผาพึ่งนะครับจังหวัดตาก
ไม่เดี๋ยวคุยกันก่อนวัดวัดแล้วก็สวม
เดี๋ยวนิดเดียวนะพี่แผนพันเนี่ยผมไม่ให้คำคมนะขอสวมไม่ได้ไปแข็งอย่างเดียวนะ
เออขอให้มีสวม
เออเอาความมั่นแบบทุเรศทุเรศ
ไม่ใช่เขามันเลือดไหล เขามันเลือดไหลเนี่ยเราสวมไม่ใช่
แปลกเลย
สวมไปไปเราผมพันข้างข้างละม้วน
โดยพี่แผนจะต่อเขาและพันปลายนะครับปิดปลายให้กับคู่ต่อสู้
แค่นี้นะ แผนแค่นี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้
อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจ
หัวไม่หัวไม่
เอาถึง
เอาถึงนะ
ต่อขนาดนี้ต่อเสร็จก็พัน
โอ้สั้น
โอ้ยยังไงก็สั้นเยอะ
สั้นกว่าเยอะ
แคบก็เท่าเท่ากันแล้ว
แคบกว่าผมอีก
ตัวนั้นแคบกว่าอีกทั้งแคบทั้งยาวแหละปล่อยปล่อยเขามันวิ่ง
ข้างละม้วนเนาะข้างละม้วน
เดี๋ยวโอ้ยข้างละม้วนพอแล้ว ข้างละม้วนพอแล้ว เออให้ให้ฝั่งนู้นพัน ให้พัน เป็นอะไร
โดยตกลงพันเขากันนะครับ แล้วก็ให้ฝ่ายตรงข้ามไปพันเขานะครับ
พ่วงเท่ากันแต่นี่มันพันเขาลูก
ยาวแล้วนี่พันเขาอีก
เออเอาเท่านี้แหละพี่ไม่ต้องไปเรื่องมากแล้ว
เขาเนี่ยคือพี่เขายอมเองเราไม่ได้บังคับเนาะอันนี้ไม่ต้องคุยแล้วอันนี้
รู้แล้ว
เพราะว่าพี่เขาจะเอาเฉพาะปลายแข็ง
ไม่เป็นไรผมกลัวตัวนี้ไม่เอาอย่างเดียวก็ได้
ใช่ ข้างนอกไม่ต้องมาแย่เลยข้างนอกไม่ต้องแย่เลยว่าอย่างนู้นอย่างนี้คือพี่แผนเป็นตัวชวนอยู่แล้ว แล้วผมจะให้พี่แผนมีเฉพาะปลายแข็งให้
เอาเอาเอาตัดดีกว่าตัดดีกว่า
แค่นั้นเองเพราะว่ามันเล็กสั้นเยอะ
คนนอกเท่านั้นเลยขอให้เราเอา
คนนอกไม่ต้องคุยเลยแล้วแต่เจ้าของวัวอย่างเดียว
ผมเอาไม่ต้องกลัวผมไม่เอาอย่างเดียวนั่นแหละ
ชวนอยู่แล้วแคบยังไงก็แคบเอาต่อแค่นี้พอ
ไม่ก็เอาข้างนี้แน่ก็ผมพันให้อีก
ไม่พี่แผนเอาแค่นี้พอผมจะเอามันไม่มีอะไรบังผมเลย
มันต่อไม่ติด
ต่อไม่ติดอะต่อ
จะให้ไม่อะไรบัง
เดี๋ยวผมจะบอกให้มันต่อไม่ติดแล้ว
เอ๊ะที่ก็สวนแบบนี้เลย
ไม่มันต่อไม่ได้นะมันค้ำแน่
ใหญ่เบ้อเลยล้วงลูกเดียวเลย เนี่ยแค่นี้
ต่อแล้วก็พันนะกลัวอะไรไม่
ไม่พี่แผนต่อกันอย่างนี้ก็ได้ได้แล้วแค่นี้ต่อได้แล้ว อ่า
ให้แกขึ้นอีกสักนิดไปหนีไปเออ
นี่แหละ
มันไม่มีแล้วประเทศไทยพันเขาให้เนี่ยไม่มี
มีที่นี่ไง พี่แผนอยาก เอาแค่นี้แหละเอา แค่นี้แหละ
เดี๋ยวขึ้นอีกนิดนึงไปให้แกสักนิด
นี่แหละ
ที่เหรอข้างนู้นเนี่ย
เอาเอาไม้นู้นมาดิวัดให้ดูว่าเอาขนาด
ไหนไม่ได้แล้วพันเขาให้เลย
หักเลยคอมยาวทุกทีหักเลยหักไม้เลย
ไม่ใช่นี่ความกว้าง
เออนี่กว้างกว้าง
เออผมให้พี่แผนตกประมาณนี้อ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนี้ เอามีดมาตัดดิ ถือเลยถือเลย
มันต่อไม่ติดแล้วพี่ ต่อไม่ได้อะ
นะไอ้หมอขึ้นไปนิดหน่อยนี่
มันต่อไม่ได้แล้วพี่
ต่อยาก
มาแล้ว
เขามันโตที่
มันต่อไม่ได้เขามันโต
พี่บอยทำให้ได้อ่ะพี่บอย
โอ้ย
อ่ะนี่แหละ
ไม่ได้
นี่
อ่ะแบบนี้เอา
แผนถ้าจะชนจะชนได้ในขนาดนี้
เอาแพ้แล้วแหละ
พี่บอกว่าถ้าไม่เจ็บพี่ยังพันให้เลยนะเนี่ยจะเอาอย่างนี้อ่ะพี่บอกถ้าไม่เจ็บนี่พี่พันอย่างนี้ไม่ต้องต่อ
เนี่ย
อ่ะ
ถ้าว่าจะชนเอาได้นะ
เออ
เอามา
เฮ้ย เบ๊เบ๊ตัด
สามแสนพอ
ไม่ถึงก็ไม่ถึง
ข้างละสามแสนนะครับ ค่ายโคเพชรผาพึ่ง เขาเดิม ที่แผน ต่อเขา ขึ้นมานิดนึงแล้วก็พันเขาปิดปลายนะครับ ชิงรางวัลกันที่ข้างละสามแสน
ผมว่าผมก็เอายังไง
ตากกับสุโขทัยวังเจ้านะครับวังเจ้าจังหวัดตาก
สามแสน
ค่ายโคโกอินเตอร์ ชิงรางวัลกันที่ข้างละสามแสนครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับเปรียบวัวได้ทั้งหมดสิบหกคู่นะครับ รวมเดือนมีนาหนึ่งคู่นะครับสิบหกคู่แล้วก็ของเก่าที่เปรียบไปแล้วนะครับมีแมงมุมดำ กับลูกฟ้าใสนะครับหนึ่งคู่ลูกสิงห์ กับไอ้ใบนะครับ แล้วก็ร้อยเล่หม่อมเหยินนะครับแล้วก็วัวรอบอีกสี่นะครับรวมทั้งหมดเจ็ดนะครับก็เป็นทั้งหมดสิบหกบวกเจ็ดนะครับ เป็นยี่สิบสามคู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube เบนซ์ ซีดีวัวชนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ